สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะมั้งที่ผมจะลงในช่อง YouTube นะฮะจริงๆจังๆสักทีหนึ่งเนื่องจากผมเปิดกาชาคลิปเกมนี้ไปแล้ว แล้วก็ไม่เคยได้ลงเลยเปิดไปประมาณหลายตู้มากๆ แล้วไม่น่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ ห้า หก ตู้เนื่องจากทำคลิปยาวเกินไปที่จะนั่งตัดต่อนะนะครับเกมนี้ผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะเล่นได้ว่าเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้นะถ้าคนยังไม่เคยเล่นนะบอกเลยว่าเป็นเกมที่โคตรเป็นมิตรกับสายฟรีนะครับแล้วก็ community ของเกมนี้อยู่มาแบบหนาแน่นมากๆนะมันไม่ค่อยเลิกกันนะฮะเพราะเนื่องจากเกมมันเป็นมิตรต่อสายฟรีนะครับมันต่างจากนิเกะคือถ้าพูดถึงความแจกเยอะของเกมนี้นะคือง่ายๆเลยคำนวณผมคำนวณมาแล้วว่าประมาณ สอง เดือนนะครับจะได้หนึ่งการันตีตู้ใหม่นะฮะสองเดือนเท่านั้นเก็บเพชรสายฟรีไม่ต้องเติมแม้แต่บาทหนึ่งนะฮะมันไม่ได้ว่าหาได้จากด่านรอบเดียวนะมันมันหาได้จากอีเวนต์รีรายสัปดาห์เช่นพวกแบบตีบอสเดือนนึงจะมาสองครั้งอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อีกอย่างนะเกมนี้มันไม่มีแพ็คเด้งเหมือนเกมอื่นๆนะที่แบบผ่านด่านไปแบบอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแพ็คเด้งกึ่งๆบังคับให้เราซื้อนะครับเกมนี้แทบจะไม่มีเลยนะมันไม่บังคับมึงอะนะไม่ต้องเติมก็ได้แต่ส่วนใหญ่นะเกมกาชานะประมาณ เก้าสิบห้า หรือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่มันจะต้องมีแพ็คเด้งอย่างเงี้ยห้าชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงอะไรเงี้ยให้มึงต้องมานั่งเติมเนี่ยแพ็คนี้ก็เออถือว่าคุ้มไหมก็อาจจะคุ้มมั้งนะเออมันไม่ยัดเยียดให้มึงเติมอ่ะอยากเติมก็เติมไปนะครับแต่เกมมันอยู่ได้ไงล่าสุดนี่คือแพ็ครายเดือนเนี่ยโอ้โหมันเพิ่มมาให้อีกนะจากของรางวัลที่ตอนแรกมันให้แค่ตั๋วใบประกาศจับก็คือตั๋วใบฟาร์ม skill นะตอนนี้มันเพิ่มมาให้ถึงสามารถไปฟาร์มของปืนได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ energy ในการฟาร์มคุ้มคูณสองเข้าไปอีก อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมเล่นมานะครับสังเกตว่า ไอ ดี ผมนี่น่าจะมีตัวละคร limited นะครับทุกๆตัวนะน่าจะมีเก็บครบหมดนะเท่าเท่าที่ผมจำได้นะหลายตัวมากๆที่ผมตันขึ้นปืนสามหมดแล้วนะ ไอ ดี นี้นะก็คือเล่นมาเกือบทุกวันเลยมิกูนี่เป็นตัวเดียวนะที่เป็นมี collab นะเกมนี้นะเพิ่งผมไม่น่าเปิดน้องมันด้วยนะแม่งไม่ได้ใช้งานไอ้เหี้ยรู้ว่าจะโดนการันตีด้วยนะตัวนี้นะกว่าจะได้มานะเพชรที่เห็นนี่นะส่วนใหญ่นี่จะเป็นเพชรฟรีนะครับที่เกมแจกประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งแล้วถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกมนี้หรือว่าเล่นเล่นเกมนี้มานานๆนะก็จะรู้เลยนะว่าไอ้เนี่ยไอ้โมโม่ทอล์กเนี่ยร้อยสี่สิบอันนี้คือผมดองเช็ดไว้ตั้งตั้งแต่เล่นเกมมันนี่มาเลยว่าได้นะมันจะแจกเพชรตัวประมาณสี่ร้อยเพชรเกือบเกือบแปดสิบตัวได้มั้งก็คือเนี่ยถ้ารวมกับเพชรตรงนี้อีกที่ผมมีตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบแสนเพชรมั้งเปิดได้ประมาณสี่การันตีนะฮะโอ้โหไม่ต้องมาพูดเยอะแล้วกันมาเปิดกันเลยแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นอีเวนต์ครบรอบปีครึ่งมั้งปีครึ่งนะฮะของเกมมั้งเออนะฮะแล้วมันก็จะแจกเป็นตั๋วหนึ่งร้อยโลโอ้โหเฮียโคตรใจปั้มนะแต่นี่เป็นตั๋วเลื่อนนักเรียนนะแล้วก็เติมไม่ไม่ไม่แพงมาประมาณเจ็ดร้อยมั้งตัวนี้นะถ้าจะเอาการันตีนะมันแรงอ่ะเพิ่มพลังโจมตีนะมันเพิ่มมันดีอ่ะมันดีมันต้องเปิดนะครับแล้วก็น้องมันโคตรน่ารักลุงลุงโฮลุงโฮเนี่ย rate มัน หกเปอร์เซ็นต์ เพราะมันจะเกลือผมก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะยังไงเป็นเกมที่ผมรักอยู่แล้วต่างจากหลายๆเกมที่มันงกกูเกลือกูกูก็ไก่ปูไปเลยแล้วกันอันนี้เกลือก็ไม่เป็นไรครับผมรับได้เติมแพ็คอะไรเดือนให้เพราะมันคุ้มแล้วตอนนี้นะเพราะก่อนหน้านี้ผมก็เติมมาบ้างนะแต่ไม่ได้เติมตลอดไอ้เชี่ยมาเลยเหรอ อันนี้มันอโลน่านะครับไม่ได้เปิดนานเหมือนกันเกมนี้เพราะเพราะดองไปหลายตู้ครับคือมาดองรอในส่วนของลูโฮตัวใหม่ไม่ได้เปิดอ่าเซนไปหัวใจหัวใจนะหัวใจอย่ามองอย่างอื่นหัวใจครับ เอ้ยมาตัวหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีคอนเทนต์เพิ่มแล้วมีมีอีเวนต์อะไรแม่งทำไม่ทันเลยที่เล่นหลายเกมจัดตอนนี้ต้องเลิกเลิกหลายเกมแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งนิเกะนะครับผมเติมแล้วแล้วก็เลิกไปแล้วด้วยนะเหมือนไม่ไม่ได้เข้าไปหลายวันแล้ว ไม่ค่อยคุ้มอ่ะในการเล่นนะนิเกะเฮ้ยตัวใหม่เลยเหรอตัวอะไรเนี่ยฮ่าช่วยนั่งของฉันเรียบๆคุณดูเกินนะไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวมัน limited เลยนะ อันนี้เป็นตัวที่แบบโอ้โหเหี้ย ชื่อไปนั่งเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไงแต่ไม่เป็นไรให้ให้อภัยครับน้องมันน่ารักอยากได้อยู่แต่มันโอ้โหมันไม่ใช่ตัวนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกันจุกๆไปเลยนะคาดว่าน่าจะประมาณสองการันตีไปอย่างต่ำแล้วกันนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า rate มัน rate มันออกดีหรือไม่ดีนะ และนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีนะเนี่ยคือดองตัวใหม่ๆไว้เพียบเลยนะเออไม่ได้เปิดมันมีโอกาสหลุด rate มาเยอะนะแต่ไอดีนี้คือเปิดช่วงแรกๆไปเยอะอยู่อันนี้คือดองเพชรมานานพอสมควร อยู่โรงเรียนอบิดอสครับรูปสามเหลี่ยมนะผมจำสัญลักษณ์โรงเรียนไว้ก่อนนะครับเผื่อจะได้รู้ว่าลุงโฮปมันอยู่โรงเรียนอะไรนะโฮชิโนะน่ารักจัดเออปิดเซิร์ฟทีนึงมันแจกโอ้โหมันแจกประมาณยี่สิบเกือบเกือบสามสิบ roll อ่ะแม่งปิดเซิร์ฟทีนึงโอ้โหแจกโคตรใจป้ำฮะและเกมนี้มันมันไม่เหมือนเกม idle เกมอื่นๆนะคือเกม idle เกมอื่นเนี่ยมันใช้ตัวละครซ้ำเยอะมากครับแต่เกมนี้มันใช้ตัวละครไอ้เหี้ยใหม่แก้วใช้ประมาณแค่ประมาณสี่ห้าตัวมันก็ก็ได้ครบแล้วนะถ้าเป็นตู้ตู้ rate นะก็ได้แบบปืนสามเยี่ยมมาไม่หยุดนะครับเอาไปหัวใจงามๆขอสองตัวได้ไหม อันนี้คือ rate หกเปอร์เซ็นต์นะ เอ้ยมาหนึ่งปกติเกมนี้ rate มันประมาณสามเปอร์เซ็นต์มั้งเอออันนี้ rate หกเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะออกง่ายแหละ ไป เอ้ยเฮียมาทำไมเยอะแยะวะกูบอกว่าน้องมาน่ารักแต่ไม่ใช่ว่าต้องมาบ่อยๆโอ้โหมาซ้ำๆมันเป็นไปได้ไงวะที่มันตัวนี้มัน rate ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มั้งในการออกแบบตัวธรรมดาอย่างเงี้ยนะที่มันเป็นไปได้ไงที่มันออกสองตัวติดต่อกันเนี่ยมึงมึงมึงแปลกๆแล้ววะไอ้เกมมึงอ่ะเหมือนจะไม่ได้ใช้งานตัวนี้นะเพราะใช้มันใช้คอร์สโคตรเยอะนะตัวนี้ในการเรียกรถถังอะไรของมันจะใช้สิบคอร์สเลยอ่ะน่าไม่ผิดนะ เอาละโอ้โห อาโลฮากูจัดให้ละเริ่มเกลือเกลือละ เกลือ ไอพวกเศษตัวละครพวกนี้บางตัวที่ผมก็ตามเกือบหมดแล้วนะบางทีไปฟาร์มเอาไงเปิดต่อ multi ที่สี่ มาแค่สองตัว มาอีกโอ้โห โอเคมันจะได้เห็นสองตัวได้หรือเปล่าเนี่ยเอาไปหัวใจงามๆครับหัวใจงามๆนะ หัวใจงามๆไอ้สองตัว เฮ้ย สองตัวโฮชิโนะเล่น rate ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าโมริน่าของนิเกะคือ rate ปกติของ Blue Archive มันเป็นอย่างนี้แหละ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากมากมายหรอกถ้ามันจะออกนะแต่นี่อาจจะหลุด rate กระจายไม่รู้เปล่าไม่รู้ ไอ้เหี้ยเฮ้ย มิโดริโอ้โหไม่ได้ปั้นน้องมันด้วยนะตัวนี้นะ skill น้องมันเหมือนคล้ายว่าอาจจะตก meta ไปแล้วด้วยนะตอนนี้โอ้โหเด็กเล่นเกมนี้ตั้งแต่แผ่นแรกๆเลยอะของเกมเนี้ย มาตัวใหม่ตัวใหม่ ไอ้เหี้ยเห็นตอนหลังว่าตัวนี้ได้ใช้งานนะแต่ผมมีแล้วไงผมไปเปิดตู้ rate ของน้องมาแล้วไอ้ที่มันเอามาทำไมเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยโอ้โหอย่างเกลือ เปิดมาสี่ multi ครับได้มาสี่ตัวฮะแต่หลุด rate กระจายที่แล้วเป็นหลุด rate ตัวที่มันซ้ำๆด้วยไงแม่งได้เศษน้อยไงประเด็นอะ multi ที่ห้า อี เกลือแดก
よ。
มาเยอะนะแต่หลุด rate กระจายเลยกูบอกเลยนึกว่าปลาเค็ม อุ้ยเฮียเกลือแล้ว อ่าเกลือแล้วเฮ้ยปลักคิกแล้วมาแล้ว แม่ง เกลือแดก มาได้ไหม เฮ้ยหกเปอร์เซ็นต์จริงปะเนี่ย แรกๆมาดีหลังๆเริ่มเริ่มกิบ หลุด rate ไม่พอไม่ไม่ได้อีกไปต่อเฮ้ยมาแตกลุงว่ะแตกลุง อะแตกลุงมา
楽し
มาแล้วยังอ่ะอย่าเล่นตัวนักเลยมาเถอะมาโอ้โหเฮ้ยแล้วมันเป็นตัวฟรีด้วยไงตัวฟาร์มฟาร์มจนปืนห้าไปแล้วมั้งปืนสามไปแล้วโอ้โหใช่กูถึงไปถึงปืนห้าเหรอไอ้เหี้ยไอ้ตัวซ้ำๆถ้าเป็นตัวใหม่กูยังไม่ค่อยโกรธนะแม่งตัวใหม่กูไม่มีอีกเป็นสิบตัวเลยแม่งไอ้ตัวซ้ำๆตัวที่มีแล้วแล้วที่สำคัญมันเป็นตัวที่มันฟาร์มได้ไงไอ้ตัวพวกเนี้ยโอ้โหกูเลยอย่างชอบ multi ที่แปด อ่า multi ที่แปดมาแค่ห้าตัวนะน่าเป็นพรุ่งนี้ปะที่จะมีกาชาเอเวอร์โซยผมรอเลยถ้าเกมนั้นเกลือที่ผมรับไม่ได้ผมบอกเลยแต่ก็ถ้ามาก็ดีนะตามตรงนะโอ้โหเชี่ยมันเกลือแล้วว่ะ อ้าวมานี่ แล้วก็เฮ้ยเฮียมาสองเลยเหรอฮะ บอกว่าใส่ไปเต็ม max โอ้โหไอ้เชี่ยนี่มาอีกแล้ว
地味めな私ですが、よろしくお願いします。
ว่าเกมแปลกๆแล้วป่ะอิฟูมิอ๋อไม่ได้ใช้งานมึงจะคอนเทนต์ถึงไหนเนี่ยไอ้สัส <laughs> มา
レッドウィンター連邦学
โอ้โหนี่เป็นไงล่ะ
初期長のお出ましだ。
ลุงโฮไม่มาก็ส่งเชโน่หรือว่าเป็นประธานบริษัทอะไรสักอย่างอะประธานหนวดบริษัทน่าน่ารักดิ
光栄に思うがいい。
ก็ถือว่าได้เศษมาเยอะมากๆครับเศษเกลือแต่เฮียมันโอ้โห หลุดเลยกระจายหลุดเลยกระจายไม่พอมันเป็นตัวซ้ำด้วยไงประเด็นน่ะ เป็นตัว rate นะออกมาสักหน่อยอ่ะเอออาจจะพอให้คิดได้ว่าอาจจะยอมเปิดสักสองการันตีอ่ะใน ไอ ดี นี้อ่ะนะนะ multi ที่สิบอ้าวกูรีเกมแล้วเกลือแล้ว เอาเกลือแดกนะอาจารย์
れた方はいらっしゃいますか？
หกเปอร์เซ็นต์ไม่มีจริงหรอกอาจารย์ โดนมันหลอกแล้ว
私がすぐに駆けつけますよ。
โดนอโลน่าหลอกเออจริงเกมนี้ถ้ามันมีคอนเทนต์อะไรที่แบบมันมากกว่านี้อีกจะดีมากนะแต่ตอนนี้คอนเทนต์เกมมันน้อย ไปกันต่อ เฮ้ยรีเกมแล้วหนักกว่าเดิมอีกกูจะบ้า ปลักคลิกไป เงาะได้เงาะพอมาก็ไม่มา เอาไปสุดไปเลยสุดลำ แพ้ไอ้หำอ่ะ ไอ้ยี่นี่มันมันเกลือไปสามสี่ดอกแล้วเนี่ยตั้งแต่รีเกมมาไม่ได้สักตัวหนึ่งกูถามจริง เออ ขอเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลขอเบิ้ลเบิ้ลได้ไหม ขอเบิ้ลได้ไหมครับหัวใจงามๆไป ขอตัวใหม่ก่อนขอตัวใหม่ขอตัวใหม่โอ้โหเฮ้ย
見て見て、年だよ。
โนตมมาโนตมโอ้ยไม่ได้ปั้นด้วยเอามาทำหาแล้ววะ แล้วก็ซ้ำด้วยไงตัวใหม่ก็ไม่ได้ผ่านมาครึ่งทางกว่าแล้วกูยังไม่เห็นลุงโฮเลยโอ้โหเกลืออีกเอาเกลือไปแดก บอกว่าผมบอกแล้วว่าเกมมันน่ารักครับ น่ารัก อ้าวเฮียมาเฉยแล้วกูกด skip ไปได้ไงวะกำลังเค้นไงเมื่อกี้กำลังกำลังเค้นเกินมันมัน skip ไปเฉยหัวโตโต หัวใจงามๆ ไป ขอเบิ้ล
と一緒に
ไม่เป็นไรขอตัวใหม่เฮ้ย
楽しい一日を始めちゃおう。
ไอ้เอ้ยตัวได้แต่ตัวซ้ำๆโอ้โห
バルキューリ警察学校のキリノです。もともと私の主ミアもそのもの。
โอ้โห กูปืนสามแล้วไอ้ฮอกไอ้นี่เจ็บสุดแล้วกูตั้งแต่เปิดมาปืนสามแล้วรอปืนห้าเลยซึ่งตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นจะไม่มีเลยปืนห้าตอนไม่รู้
先生は
โอ้โหเฮีย เอ้ยมาเฉย
てない
มาเยอะนะแต่เฮียซ้ำกระจายอ่ะโอ้โหขอตัวใหม่ก็ไม่ได้โอ้โหกูยังเจ็บใจนัก
誤解しないでね、先生。顔が怖いってよ。
ไปกันต่อ
うわ
โอ้โหลุงโฮ ของจริงไหมมึงไม่ไปใส่ชุดไปน้ำมาไอเด็กดอกชุดไปน้ำไม่รู้อยากไปใส่มาแม่งไอ้มันใส่ชุดนักเรียนโง่ๆ มาไม่หยุดแต่มาตัวซ้ำรัวๆ กูก็ไม่มีประโยชน์ไม่น่าได้แหละดูดูทรงนะหัวใจ double ไป triple ไปหัวใจงามๆสามตัวได้ปะเล่าไอ้หำ เอ้ยสองโอเคขอตัวใหม่อะตอนนี้กูไม่หวัง
私物語が
หมดหวังอะตอนเนี้ยเอาตามตรงอะขอตัวใหม่พอ
ミレニアムオタ
คอนเทนต์เยอะไปแล้วไอ้คนดูก็ขำกามค้างเอาไอ้ห่า
さんエリカよ。
ตัวใหม่ โอ้
最近鳥
เฮีย ไปตัวใหม่ โอ้ยเฮียมาหาสี่ตัวเนี่ยโห
私ですが。
ไม่น่าชมมึงแต่แรกเลยแม่งมาสี่ตัว คาร์ด้วยแม่งเป็นตัวตู้ rate เลยกูว่ามัน rate up ของไอ้ฮิฟูมิเออสุดท้ายละใกล้หมดละ ไปต่อ มาแม่งมาเยอะนะแต่เฮียตัวแบบโหแม่งซ้ำกระจายอ่ะกูบอกเลย เฮ้ยสองตัวอีกโหกูว่า
自警団任務の延長ですね。
เดี๋ยวแม่งก็ตัวซ้ำตัวเดิมๆอ่ะกูดูหลอบเดิมแหละกูว่า
トリニティの安全のためなら協力します。
กูเชื่อป่ะล่ะไอ้หลอบเดิมอ่ะ ไอ้เฮีย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
rate มึงเหมือนกับมึงเป็น ตู้ rate ฮิฟูมิอ่ะชุดไปน้ำอ่ะ เนี่ยไอ้เฮียมา
私のことを探一緒に美味しいもの食べて
ไม่เป็นฮิฟูมิก็ไอ้ตัวเฮียเนี่ยไม่ได้ใช้งาน สุดท้าย เฮ้ยตัวใหม่เลวินเทอร์ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่ตัวแน่นอนแล้วก็เป็นตัวที่ก็ไม่ได้ใช้งาน ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ป่ะนะ <laughs> แต่น้องมันน่าน่ารักดี เออเกลือแล้วสุดท้ายหมดการันตีเฮียจัดให้กูเต็ม max เต็มคาราเบลทุย
邪魔だと思います。
ต้องมานั่งแลกเสร็จอัพเองเนี่ยเปลืองเนี่ย เดี๋ยวช่างแม่งดูแล้วนะ
いつでもおっしゃってください。
ไป สุดท้าย น่าจะเกลือแดกแหละกูดูทรงแล้ว เหมือนจะได้ประมาณ ไม่จำไม่ได้ว่ะเพราะมันได้เกลือเกินผมไม่ขี้เกียจไปนั่งนับนะว่ามันได้กี่ตัวนะไอตัว เอ อาร์ ไม่น่าเกินสิบห้าตัวมั้งสิบถึงสิบห้าตัวประมาณเนี้ยนะแม่งได้เยอะครับ นี่อยากรู้เหมือนกันนะถ้าไม่การันตีต้องเปิดถึงกี่ร้อยโลเนี่ยถึงจะได้
先生。
เอ้ยไม่ต้องมาเรียกหรอกกูงอนไปแล้วไอ้เหี้ยเรียกทำหาแล้ววะบองแม่งไอ้โฮชิโนะน่ารักไงน่ารักมากครับแม่งมาสี่ห้าตัวนึกว่าตู้เป็นตู้ตู้เลดมึงไอ้ห่าไม่ได้ใช้งานเลยนะเอาทำหาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเศษเกลือเศษเกลือเป็นไงสามพันไม่มีผิดครับเหี้ยไม่ได้โคตรเยอะครับแต่ไม่ได้ตัวซ้ำกับเต็มไปหมดก็คงต้องต้องแลกต้องไปนั่งแลกครับ
なんだしのんびり行こう。
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันมี add เพื่อนกันด้วยนะ เผื่อใครอยาก add แล้วกันก็ไปดูดูแล้วกันนะอันเนี้ยมัน ไอ ดี อะไรก็ไม่รู้เนี่ยพิมพ์ยาวๆอยู่นะเออ แต่ก็ไม่น่าไม่น่ามีคน add หรอกกูดูทรงละ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้นะเกมนี้เพื่อนเพิ่งมาเห็นเหมือนกันเหมือนจะเป็นระบบใหม่นะ มาอยู่กันใน ไอ ดี รองครับเกมนี้อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้เวลาในการเล่นเยอะมากครับในแต่ละวันผมก็เลยเล่นแม่งสอง ไอ ดี ไปเลยชิวๆเนี่ย อันนี้ ไอ ดี รองนี่คือเติมประมาณเดือนสองเดือนมั้งแพ็ครายแพ็ครายเดือนนะเติมประมาณสองสามเดือนแล้วก็ไม่ได้เติมเลย ไอ ดี หลักจะเติมเยอะกว่าครับ ผมเชื่อผมป่ะโฮชิโนะน่าจะมาผมมีลางสังหรณ์ว่าแม่งต้องมาเพราะครั้งที่แล้วมันเป็นอย่างนี้เว้ยไอดีหลักเกินที่หายแต่ไอดีไอดีรองแม่งมาไม่หยุดเลยตัวหน้าตู้ ไปกันต่อ หน้ามา
自警団任務の延長ですね。
ผมว่ามีมีโอกาสมาครับเผื่อว่าอาจจะมาตัวแรกเลย
小さいよ。
เชื่อปะล่ะมามาแน่แน่นอน
あなたも
นี่ไงบอกแล้วมา โฮชิโนะ
今日から私たち。
ตัวโวยผมครับไม่เป็นไรให้อภัยได้ไปกันต่อเลยแต่คลิปมันยาวเกินไปละ เร็วๆแล้วกันนะ ไม่ลีลาละต่อจากนี้จะไปรัวๆนะครับรัวๆอุ้ยมากันต่ออีก โอเค มาต่อจะเบิ้ลได้ไหมเนี่ยขอเบิ้ลได้ไหม ไป ขอเบิ้ลได้ไหม โอ้ยเหี้ยสามตัว
どれだけ寒い場所だとしておい。
ไอดีหลักก็มาไอดีนี้ก็ยังตามมาหลอกหลอนอีก
レッドウィンカー連邦がいらっしゃいますか？
มาตัวที่สอง
空育支援軍梅花園の教
โอ้ ไม่ไม่ต่างเลยกูดูสภาพแล้ว
シュンです。
ไม่ต่างจากหลัก
ゲヘナ学園。
เฮ้ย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  แน่นอน เป็นไงล่ะบอกแล้วไงว่าไอดีหลักไม่มาไอดีรองมาเลย
先生。
โอ้โห เป็นไงล่ะบอกแล้วเป็นไงล่ะของจริงปะล่ะยี่สิบโลมาเลยเป็นไงล่ะบอกแล้วของจริงได้ปะล่ะแต่ไม่หยุดครับไปกันต่อครับ หลังจากนี้อาจจะเกลือก็ได้ใครจะรู้ เนี่ยนะกูว่าหลังจากนี้เกลือแหละ แต่ไม่เป็นไร โอ้โห
白霧の天使が
เปิดมาสอง multi ออกมาสี่ตัวครับ
あなたを訪ねてきましたよ。
อันนี้สาม multi เป็นสี่ตัวเหมือนเดิม ไปกันต่อ multi ที่สี่ เอ้ยเฮียบอกไงบอกแล้วว่ามันต้องเกลือแล้วหลังจากนี้ เป็นไงล่ะเกลือแล้วหลังจากนี้จะมาไหมเออมาเออ multi ที่ห้าครับ อ่ามาต่อ โฮชิโนะมาไหม
や、先生。
อ่าเป็นมากี่เฉย
グラフィティ先に。
ไอ้เหี้ยปืนสามแล้วเนี่ยปืนสามแล้วห้า multi ครับเปิดออกมาห้าตัวแล้วนะฮะ เอาเริ่มเกลือแดกแล้ว แต่ไอดีนี่ถือเอ้ยเหี้ยมาเฉยเป็นไงล่ะบอกแล้วน้องชอบประหลัดขิกเป็นไงล่ะโอ้โหอันสุดท้ายเลย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ก็ขอ skip ไปเลยแล้วกันนะฮะ ไปกันเลย
私の。
เอ้ยตัวใหม่ด้วย ตัวใหม่ด้วยตัวอะไร ฮู โอ้โห ตัวตั้งแต่แผ่นแรกตู้แรกของเกมนี้กูจำได้แม่เลยเพราะตัวนี้ผมเปิดการันตีตู้น้องไปไอ้เหี้ยไม่น่าเปิดตอนนั้น
この私協力したい。まあ、断り。
ออกมาหกตัวแล้วนะ เอาเชี่ยมาต่อ เฮ้ยเหี้ยไอ้ไอ้รองแม่งก็ไม่เกลือนะ มาเยอะนะครับมาเยอะตอนนี้ไอไอดีหลักเกลือแล้วแน่นอนเนี่ย เอา เป็นใครครับโอ้โหชุนโอ้โหก็ยังดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวซ้ำนะเป็นตัวที่
空域支援部梅花園の教血の
มันดีอ่ะ
形を。
เอาตีที่เก้ามั้ง ออกมาแปดตัวนะก็ยัง อ่ะเกลือแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับโอเค
ものすごいんだから。
อ๋อ multi ที่แปดอยู่ดีกว่าแต่ออกมาน่าจะแปดตัวมั้ง เออ multi ที่เก้า โอ้โหเกลือละ
ここに来ました。
multi ที่สิบ อ่ามา
説が必要。
มา ตัวใหม่ได้ไหมตัวใหม่ตัวใหม่จริงๆด้วยเป็นตัว บริการอย่างเต็มที่โอ้โห เฮ้ยตัวดีครับ
にーにーなな号温泉郷へ
เมตา ซึ่งตัวนี้นะครับอย่าบอกเลยว่าไอดีหลักกูยังไม่มีเลยนะไอโคโรกะ
ようこそおいでくださいました。怪我を。
ไอดีลองออกเฉย คุ้มจัดไอดีลองบอกเลยแค่นี้แหละคุ้มเยี่ยๆโอ้โหตัวใหม่ ออกเยอะ แต่ไอดีลองผมไม่ค่อยได้เล่นไงของไม่ค่อยมีครับแล้วก็ไม่ได้เออไม่ค่อยได้เติมรายเดือนด้วย skill อะไรแม่งก็ยังไม่ไม่มียังไม่ตันเล่นเล่นลำบากครับแล้วก็ไม่เล่นขำๆเล่นมาเหมือนคล้ายว่าเปิดสะสะสมตัวละครเนี่ยนะ อันนี้น่าจะมาเป็นตัวที่สิบแล้วมั้งถ้าจะถ้านับไม่ผิดนะมาเยอะครับน่าจะมาเยอะกว่ามีความรู้สึกว่าอาจจะมาเยอะกว่าไอดีไอดีหลักแล้วต้องดูหลังจากนี้ก่อนแล้วกัน
別に協力するつもりはないんだ。説明や解説が必要なら私に小川花子です。
ถ้ามาแบบเรื่อยๆนะก็ก็น่าจะเยอะกว่าไอดีหลัก แล้วก็โอ้โหมาตัวใหม่รัวๆ โอ้โหตัวนี้ก็อยากได้ครับไอดีรองไม่มีแต่ไอดีหลักมีไปแล้ว
倉妖精会アマンはです。
ไอดีหลักนี่กว่าจะได้ตัวนี้นะผมบอกเลยนะ
食べたいものがあったら
ผมอัดคลิปไว้ด้วยแต่ก็ไม่ได้ลงนะ
いつでもおっしゃってください。
คือเปิดแม่งจนถึงการันตีอ่ะ เหมือนกับตอนนั้นรู้สึกว่ามันได้เยอะมั้งก็เลยเปิดแม่งถึงการันตีไปไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันงงตัวเองเหมือนกันมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องถึงการันตีนะ โอ้โหมาต่อเนื่องไอดีลอง อย่างที่บอกไปได้เยอะไปก็ มันก็ไม่ค่อยได้ได้ใช้เท่าไหร่อ่ะเพราะมันของมันปั้นไม่ค่อยมีแล้วทรัพยากรพูดง่ายคือทรัพยากรมันมันน้อยกว่าไอดีหลัก มันได้ไปเยอะไปมันก็แบบ โอ้โหเชี่ยมาเยอะจัดจัด โอ้โหตัวใหม่รัวๆที่อิจฉาจัดอ่ะโอ้โหเป็นตัวนี้โอ้โหกูอยากได้จัดกับไอดีหลักไอ้เหี้ย
私を呼んだのは先生か。
ออกไอดีลองเฉย
チェリーの会長からの指示書は。
โห ไอดีหลักนี่ออกจากโปกโปก
ミレニアム学園
โอ้โหอย่างเหี้ยเลยบอกเลยอ่ะ
音瀬こた物語のように
ออกไอดีลองก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
私
โอ้ปั้นไม่ทันอ่ะไอดีลองมันของมันน้อยไงเหี้ยไม่จิตใจจัดไม่เหมือนคนส้นตีนกูอ่ะ
ごきげんよう。最高のご奉仕のよ
และไอ้มาอีกตัวนึงน่าจะมาตัวที่สิบสามโอ้โหมาต่อให้กูเจ็บช้ำน้ำใจมาอีก
にーにーなな号温泉郷へようこそおいで。
อ่าเริ่มเกลือแล้ว คือแบบมาเขาเรียกว่าแบบเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือแบบนับรวมมาแล้วอะ เปิดมาสิบสามโลนี้ multi ที่การเปิดเนี่ยมันมาเกือบทุก multi อะเออตอนเนี้ยคิดว่านะถ้าไม่ผิดนะ อ่ะเริ่มชมมาเริ่มเกลือแล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอกมันก็ถือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะเพราะมันช่วงแรกมันได้เยอะแล้วไง
面白い物語が始ま
แต่ตู้เพิ่ม rate นะ double นี่นะไอ้วากาโมนี่ไอไอดีรองนี่ก็ถือว่าได้เยอะเชี่ยนะมันมันได้เยอะถึงขนาดที่มันสามารถปั้นขึ้นปืนสามได้อะวากาวากาโมอะนะตอนนั้นที่มันมันก็เบิ้ล rate ไปคล้ายๆตู้เนี่ยนะ เออไอรองนี่มันได้โคตรเยอะครับแต่ไอดีหลักครับเหมือนเดิมเลยการันตีฮะ ผมอัดคลิปไปแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ลงนะเนื่องจากครูขี้เกียจตัด มา ตัวใหม่ไอ้เชี่ยตัวใหม่อีกเหรอโอ้โห โอ้โหคุ้มจัดอันนี้ก็เป็นไม่โอ้โหชิโรโกะ
アビドス対策委員会。
อันนี้ก็โอ้ตัวตั้งแต่เริ่มเกมผมไม่ได้
怪我をされた方。
เปิดกันนะไม่หยุดไม่หย่อน เกลือละ น่าจะเกลือแหละกูดูเออไม่เป็นไร คุ้มแล้ว คุ้มแล้วนะคือตอนนี้บอกเลยว่า
て嬉しい。
เออคุ้มกว่าไอดีหลักแบบเทียบกันไม่ติดเลยอ่ะเออไอดีหลักนี้ที่ดีกว่าเอ้ยมันไม่ได้ดีกว่าหรอกไอดีหลักนี้มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่ามันมันได้เศษเยอะเศษตัวโง่ๆเศษซ้ำๆอ่ะแต่ไอดีรองนี่คือได้ได้ตัวที่ได้ใช้งานตัว
先生に見せてあげる。
meta หลายๆตัวที่ผมโคตรอยากได้ในไอดีหลัก ตัวผมฟ้าที่ buff คีอ่ะ มาอีกโอ้โหยังแถมให้อีกสุดท้ายนะเนี่ย เพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะติดพอสมควรอยู่โอ้โหอุ้ยมาอีก แต่ซ้ำไง ผมเปิดตู้อุ้ยไปแล้วนะไอไอดีเนี่ยเออไอไอดีหลักนี่ก็จำได้แม่นเหมือนกันไอตู้อุ้ยเนี่ยแม่งล่อกูการันตีเหมือนเดิม เฮียโคตรเจ็บ น่าจะเกลือแหละ น่าจะเกลือแดกคุ้มอ่ะ
試練が怖いと
เรียกได้คำนี้ว่าคาราลุม
前に負けそうなと。
แค่ได้โฮชิโนะนะชุดว่ายน้ำตั้งแต่สองการันตีเอ้ยสอง multi แรกก็ถือว่าคุ้มพี่เคียแล้วมันได้ตัวที่ตัวใหม่ๆที่ไม่มีในไอดีนี้แล้วไอดีหลักอยากอยากได้อยู่ประมาณสองสามตัว
せっかくなんだし。
มารีนะไอดีหลักโคตรอยากได้อยากได้ยังไงก็เอามาให้ดูเลยชัดๆกันแล้วกันนะ ไอดีอันนี้คือไอดีหลักครับไม่มีโนโรกะออนเซ็นไม่มีมารีนะไอ้เหี้ยโคตรเจ็บใจเนี่ยแล้วก็ไอตัวโอ้โหไม่ออกยากจริงนะไอพวกเนี่ยโรงเรียนเนี่ยไอสามตัวเนี่ยเชี่ยก็อยากได้เหมือนกันนะแม่งไม่ออกเลยไอ้เหี้ยไอดีหลักเนี่ยไม่ได้ออกตัวกระโปงกระโปงอ่ะเดี๋ยวค่อยไปปั้นลุงโฮแล้วกันลุงโฮผมคงไม่น่าทำรีวิวนะเพราะมันเป็นเกมที่มันมีเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก่อนเนี่ยนะคนเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วก็ไม่ทำแล้วกันแต่มันตัวมันดีมาก แอบตามตอนไหนเนี่ย แอบตามมามองมาตลอดแหละแม่อิโวริ
さっきからずっと見てた。
ใช่ มองมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมอง
この
มองมาตั้งแต่เป็นชั่วโมงแล้ว
変態
เฮ้ย โรคจิตอะเฮ้ยมากกว่าโรคจิตอีก <laughs> คุณครูบ้ากาวกับนักนักเรียนหื่นๆคนว่าอะไรแม่งนานๆมานอนโชว์หลังแล้วก็บอกว่าแอบมองโรคจิตใครกันแน่แล้วที่โรคจิตปะไปนะครับบ๊ายบาย